นิทานเรื่องนกเค้าแมวย้ายบ้าน นกเค้าแมวตัวหนึ่งทิ้งรังในป่าละเมาะ และโผบินไปทางทิศตะวันออกขณะพักเหนื่อยอยู่บนโขดหินริมทะเลแห่งหนึ่ง นกนางนวลได้ถามขึ้นว่า นกเค้าแมวท่านจะบินไปไหนหรือ นกเค้าแมวตอบว่า เราจะบินไปหาที่อยู่ใหม่ทางทิศตะวันออกฝั่งโน้น ทำไมท่านจึงคิดย้ายบ้านเล่า นกนางนวลถามอย่างสงสัย ก็เพราะว่าผู้คนที่อยู่ละแวกนี้ไม่ชอบเสียงแหบแหบของเรานะสิ เราจึงคิดทิ้งถิ่นฐานทางตะวันตกนี้ไปหาที่อยู่ใหม่ นกนางนวลได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวขึ้นว่า ท่านคิดว่าการย้ายบ้านหนีแล้วจะช่วยแก้ปัญหาได้หรือ ต่อให้ท่านย้ายไปอยู่ทิศตะวันออก ถ้าคนที่นั่นรังเกียจเสียงท่าน เขาก็ไม่มีวันชอบเสียงท่านได้ เว้นแต่ว่าท่านจะเปลี่ยนเสียงร้องใหม่เท่านั้น